อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะตำรวจพระโขนงต้องออกมายืนยันครับเป็นกรณีที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้
ชายใส่สูทกับชายเสื้อม่วงที่มีคนใส่เสื้อวินซ้อนท้ายแล้วก็วางมวยกันกลางถนนนะคะ
และเป็นประเด็นเพราะว่าชายเสื้อม่วงเนี่ยคนแถวนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าโอ้โหมาเฟีย
เป็นคนคุมวินมอเตอร์ไซค์ละแวกนี้ใครๆก็รู้จักเป็นขาใหญ่
มีเรื่องเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห
ไม่มีใครอยากจะมีเรื่องด้วยว่าอย่างนั้นน่ะค่ะ
กลัวว่าอย่างนั้นนะฮะทีนี้พอเป็นข่าวแบบนี้พื้นที่รับผิดชอบของสน.พระโขนงไงครับทางตำรวจต้องออกมายืนยันครับบอกไม่จริงพันตำรวจเอกชนินทร์วชิระปานีกูลผู้กำกับสน.พระโขนงนะฮะเมื่อวานนี้พร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ขนส่งเจ้าหน้าที่เขตสวนหลวงและตัวแทนวินมอเตอร์ไซค์ในซอยสุขุมวิท 81 นี่ฮะคุณผู้ชม มาพร้อมเลยบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องเก่า
คือหมายความว่าเคยเป็นมาเฟียเมื่อก่อนแต่ตอนนี้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วท่านว่าอย่างนั้น
ในพื้นที่นี้ไม่มีมาเฟียคุมวินมอเตอร์ไซค์ฟังเสียงตำรวจหน่อยฮะ อ๋อ
ส่วนตอนเมื่อก่อนนะเดินเคยครับเคยครับเคยถึงขนาดว่าขู่ฆ่าก็มี แล้วก็ยิงหัวแม่งทิ้งเลยผมโดนมาแล้ว ตอนนี้ไม่มีครับช่วง ที่ว่าเริ่มจัดระเบียบเริ่มมีข่าวนะก็ไม่มีแล้ว ครับผมแต่ส่วนของคนนั้นเขาก็วิ่งอยู่ของเขาอย่างนั้นแหละ
รู้สึกยังไงผลกระทบเกิดขึ้นเนี่ยจากแค่คนตีกันมากลามมา
ครับ
นั่นแหละลามถึงวินพวกผมด้วยอ่ะแล้วทีนี้มันก็มีปัญหาอย่างเงี้ยต้องเสียเวลามา
เรื่องวินแล้ว
ชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย
ลำบากใจที่ว่า มันพูดอะไรไม่ได้หมด
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ จะเห็นว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่ออกมาพูดเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของการแถลงข่าวกับพี่ๆสน.พระโขนงนั่นแหละฮะ
ก็สอดคล้องไปทางเดียวกันกับตำรวจกับทางท่านผู้กำกับว่ามันเป็นเรื่องเก่าแล้วเมื่อก่อนมีแต่ตอนนี้ไม่มี
แต่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่ที่พี่วินพูดใช่ไหมฮะว่าก็พูดไม่ได้หมดนักข่าวเราเลยติดใจเรื่องนี้ครับ
ว่าอะไรที่พูดได้ไม่หมด
ก็เลยรอจนแถลงข่าวเสร็จแล้วลงพื้นที่กลับไปอีกครั้งไปเจอพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในวินฮะพี่เขาบอกว่าใครบอกเรื่องเก่า ไม่ใช่เรื่องเก่านี่ยังเก็บอยู่เลยยังมีอยู่เลยในพื้นที่ แย้งกันกับตำรวจนิดนึงนะฮะ
บอกแต่ไม่มีใครอยากเปิดเผยข้อมูลเพราะไม่อยากวุ่นวายต่างคนต่างทำมาหากิน
คุณผู้ชมก็
สรุปแล้วมันมีไม่มีเนี่ยพี่ไก่
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมตัดสินใจเอาแล้วกันนะฮะก็ครบถ้วน